ขัวแล้วเนาะ <laughs> ไปขัวก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขัวจ้า แดงนะจ้า เรียกได้เลยจ้า
ถุงละ10 บาทว่าซั่น ได้ก็ให้ได้
วันนี้มาขายอยู่บ้านโนนสูงเนาะจ้ะลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนนะคะมาขายแตงก็มีความสุขเนาะคุณยายเนาะ
ยายนี่กระใจเอาคือกันเลยพนะบักมหาตะว่า
จ้า จ้า มีความสุขค่ะมาขายบักแตงพี่น้องจ้า
เขาซื้อละแถมเขาบ่ละลูก
แถมค่ะ5 ถุง 6 ถุงค่ะ ปลูกผัก ปลูกกล้วยนี่ละจ้า
กล้วยหอมติ จะขายว่า
จ้า
กล้วยไข่จุงหลีก็แล้วหมดละตินะมีบัว
แล้วหมดแล้วจ้า
ฮะ
เอาอันยาวเอาอันสั้นยาย
เอาแนวละยาย
เอาอันยาว
กอดกอดจ้ะ
4 5 ถุง50แม่นางเข้ามาอยู่ในบ้านโนนสูงนะจ้า วันนี้แดดมากๆจ้าพี่น้อง แดดคักคัก แม่นาง4 5 ถุง50 10 บาทมาแล้วค่ะ ใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายจ๋า <laughs> สวัสดีค่ะ10 บาท5 ถุงเนาะ เรียกไว้ ลูกค้ามาอุดหนุน50 บาทเนาะพี่น้อง <laughs>
เอาไปให้ยายไว้ ว่าเขาจ่ายตังค์ไว้แล้ว
จ้าจ้าจ้า ยาย
ปลูกใจละหนู มันใหม่มันก็แทบเนาะ
แม่นจ้ายายเก็บทุกวันหมดทุกวันจะหมดแล้วเก็บอีก2 มือก็หมดแล้วยาย ใกล้แล้วค่ะใกล้จะหมดแล้วค่ะเอาทอดไข่2 ชิ้นค่ะคุณยายจ๋า
หนูเก็บ จ้า
เอาลูกค้าคนมาอุดหนุนเนาะจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้า มื้อนี้ยายก็มาขายของ ขายแตงกวาคือเก่าละจ้ามื้อนี้ขัวแล้วเนาะ <laughs> ไปขัวก่อนเนาะจ้าเนาะ ขัวจ้า แตงนะจ้าปลูกอยู่หน้าล่ะจ้ะคุณยายนี่จ้ะ
แตงออกไม่ไม่ใหญ่พอ
ให้อันอี
หวานดีอยู่ดอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อัน อีอ้อยมันเฮ็ดอีหยังอยู่นู่นหมักอันนี้มันก็
ขอบคุณค่ะคุณยาย
เฮาบ้านเดียวกันแต่คนนึงมีคนนึงบ่มีเนาะ
แมน
หรือว่าใจดำกัน
ขอบคุณค่ะออกตอนนี้5 โมงกว่าเนาะพี่น้องจ้า อ้าวถ่ายไปถ่ายมา ต้นคำขอพี่น้อง ปลูกอยู่หน้าล่ะจ้ะคุณยายนี่จ้ะ
แตงออกไม่ไม่ใหญ่พอ
ให้อันอี
หวานดีอยู่ดอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อัน อีอ้อยมันเฮ็ดอีหยังอยู่นู่นหมักอันนี้มันก็
จะขายว่า
จ้า
ว่าให้จุงหลีเขาแล้วหมดละตินะมี
สันดอก
แล้วหมดแล้วจ้า
บัว ฮะ
เอาอันยาวคนสัญญาย
เอาแนวละยาย
เอาอันยาว
กอดกอดจ้ะ
ปลูกอยู่หน้าล่ะจ้ะคุณยายนี่จ้ะ
แตงออกไม่ไม่ใหญ่พอ
ให้ อันอี
หวานดีอยู่ดอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อัน อีอ้อยมันเฮ็ดอีหยังอยู่นู่นหมักอันนี้มันก็
บ้านเราอยู่ทางใน ตามไปเนาะจ้ะเนาะบ่เอาบ่จ้า ยายบ่เอาบ่ แตงกวาน่ะ ยายบ่เอาบ่แตงกวา10 บาท เพิ่นว่าบ่เอาเนาะจ้ะก็ไปต่อ ไปต่อ ยาย
หา ปลูกใจละเนาะ
เรียกได้เลยจ้า
ถุงละ10 บาทว่าซั่น ร่วมกันให้ด้วย
วันนี้มาขายอยู่บ้านโนนสูงเนาะจ้ะลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนนะคะแม่นางเข้ามาอยู่ในบ้านโนนสูงเนาะจ้ะ วันนี้แดดมากๆจ้าพี่น้อง แดดคักคัก แม่นาง10 บาทค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อไรติข้าวน้ำมื้อนั้นเขาเปิดเพลงคนมาขายคน สร้างแขนออกคนเฮ็ดอยู่จังสีเทิงรถ
<laughs> จักสิล่ะพี่น้อง อันมีห้างนกเนาะพี่น้องเอ้ยระวัง มีห้างนกมาอาศัยเนาะจ้านี่แม่นางกะมาฮอดแล้วมาขายแตงก็มีความสุขเนาะคุณยายเนาะ
ยายนี่กระใจเอาคือกันไว้คนน่ะบักหมาตะว่า
จ้า จ้า มีความสุขค่ะมาขายบักแตงพี่น้องจ้า
จ้าโชคดีลูก
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะอุดหนุนเพิ่นน้ำเนาะจ้าเนาะสิอุดหนุน
จ้าโชคดีลูก
ยายสิเอา2 ชิ้นเนาะจ้าเนาะขอบคุณนะคะ
ให้กินเขาเห็นว่ากี่ไร่ก็ได้
จ้า
ปลูกทั้งไหนมาบ่ตกลูก เขาซื้อละแถมเขาบ่ละลูก
แถมค่ะ5 ถุง 6 ถุงค่ะ
ไปไหนนานมาวันนี้ไหนแม่ข้าเขากินออกไป
ขอบคุณนะคะ
เขาซื้อละแถมเขาบ่ละลูก
แถมค่ะ5 ถุง6 ถุงค่ะ ไปสิเขาไปหาลูกค้าทางในเนาะจ้า สามแยกอีกแล้วพี่น้องซ้ายหรือขวา10 บาทมาแล้วค่ะ ใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายจ๋า <laughs> สวัสดีค่ะ10 บาทค่ะ
แม่ก็บ่เป็นคนจังซั่นดอกลูก
ย่า 2 ถุงเหมือนบ่จ้า
เออ คนใจดำมัน
มีห้างนกเนาะพี่น้องเอ้ยระวัง มีห้างนกมาอาศัยเนาะจ้านี่แม่นางกะมาหอดแล้ว ขอบคุณค่ะคุณยาย
เขาแม่เข้าบ้านเดียวกันแต่คนนึงมีคนนึงบ่มีเนาะ
แมน
หรือว่าใจดำใจ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้า มื้อนี้ยายก็มาขายของ ขายแตงกวาคือเก่าละจ้ามื้อนี้ขัวแล้วเนาะ <laughs> ไปขัวก่อนเนาะจ้าเนาะ ขัวจ้า แตงนะจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้า มื้อนี้ยายก็มาขายของ ขายแตงกวาคือเก่าละจ้ามื้อนี้ ไปสิเขาไปหาลูกค้าทางในเนาะจ้า สามแยกอีกแล้วพี่น้องซ้ายหรือขวา
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ฮอดแล้วพี่น้องจ้า สั่ง50 บาทให้น้องบุ๋มใช่ไหมคะ คุณบาทแถมถุงหนึ่งพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ ออกไปทางในเนาะพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะใกล้จะหมดแล้วค่ะเอาทอดไข่2 ชิ้นค่ะคุณยายจ๋า
หนูเก็บ จ้า
จ้า
เอาอัน
ขอบคุณนะคะ
มาให้ยายสักถุงใน10 บาท
10 บาทเลยค่ะ
เออ
ยายจะเอาถุงไหนมีหมดค่ะลูกยาวลูกสั้น เอาลูกค้าคนมาอุดหนุนเนาะจ้าขอบคุณนะคะ
เฮ็ดเราก็เห็นว่าก็ได้
จ้า ขอบคุณค่ะ
เอาซื้อมากินตามบักแสงกันถูก
<laughs> แตงค่ะแตงกวาค่ะ เรียกได้เลยจ้า
ถุงละ10 บาทนะคะ ร่วมกันเห็นด้วย
วันนี้มาขายอยู่บ้านโนนสูงเนาะจ้าลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนนะคะแม่นางเขามาอยู่ในบ้านโนนสูงเนาะจ้า วันนี้แดดมากๆจ้าพี่น้อง แดดคักคัก แม่นาง แตงกวา10 บาทเด้อค่ะเอาบ่ ใช่แล้ว
เขาซื้อละแถมเขาบ่ล่ะลูก
แถมค่ะ5 ถุง 6 ถุงค่ะ จ้า
เอาอัน
ขอบคุณนะคะ
มาให้ยายสักถุงใน10 บาท
10 บาทเลยค่ะ
เออ
ยายจะเอาถุงไหนมีหมดค่ะลูกยาวลูกสั้น ค่ะขอบคุณค่ะ ไปเฮ็ดหยังมัน <laughs> เมื่อหลายดอกจ้าแตงจะหมดแล้วเนาะจ้าเนาะได้ประมาณ40 โลพี่น้องจ้าไปกันจ้า ขอบคุณค่ะ ไปเฮ็ดหยังมัน <laughs> สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้า มื้อนี้ยายก็มาขายของ ขายแตงกวาคือเก่าละจ้ามื้อนี้
เขาซื้อละแถมเขาบ่ล่ะลูก
แถมค่ะ5 ถุง 6 ถุงค่ะ
จ้าโชคดีลูก
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะอุดหนุนเพิ่นน้ำเนาะจ้ะเนาะสิอุดหนุน
จ้าโชคดีลูก
ยายสิเอา2 ชิ้นเนาะจ้ะเนาะขอบคุณนะคะ
ให้กินเขาเห็นว่าขี้ไล่ก็ได้
จ้า
ตั้งไหนมา